Mm. Oh, oh. You got me shaking, yeah, I feel the fever coming on. Boy, you know you're all I want. Keep saying that I hate it, but it's kind of fun. Watching me come undone. No more games. Can't we just say its name? Instead of running away and jumping the gun to play it safe. Let's spend the weekend here in this bed. We can sleep in and let the feelings overflow. Useless trying to fight this.
วันนี้ก็มีเวลาที่จะมาออกกำลังกายนะคะเพราะจริงๆส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะมาเล่น โรลเลอร์สเก็ตตอนที่ช่วงแบบทุกอย่างแบบล็อกดาวน์อย่างเงี้ยจากที่เราไม่ได้เล่นไอซ์สเก็ตอย่างเงี้ยค่ะก็เลยเป็นกีฬานี้นะคะ แต่ที่นุ่นอยู่ตรงนี้เนี่ยคือ อยู่ในกรุงเทพอยู่ประมาณสุขุมวิท103ค่ะอุดมสุขค่ะชื่อ surfbokk นะคะ ห้องนี้จริงๆเขายังไม่เปิดแต่ว่ามาแอบใช้ เดี๋ยวจะพาไปห้องข้างบนจริงๆเนี่ยเพราะว่าจริงๆที่นี่เขาเอาไว้สำหรับเล่น surf skate สวัสดีค่ะ สวัสดีน้องซันนะคะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็ซันเป็นเจ้าของที่นี่แต่กำลังจะโอนกรรมสิทธิ์ให้เป็นของพี่ละ
<laughs>
ที่นี่ทำมานานยังคะ
ทำมา6 เดือนแล้วครับแต่เพิ่งเปิดได้ประมาณ3 เดือน
อ๋อ3 เดือนที่นี่ชื่อว่าเซิร์ฟบกทำไมถึงเป็นชื่อนี้
เซิร์ฟบก ก็ เหมือนเราเล่นบนบกอะครับแค่นั้นเองก็เลยตีความหมายของการเล่น
อ่าฮะอ่าฮะ
surf skate บนบกว่า surfbokk
ไอ้บริเวณรอบๆอ่ะอย่างเงี้ยเรียกว่า ramp ใช่ปะ
ใช่อันนี้ ramp
ramp ก็จะมีหลายแบบ
ก็จะเป็น ramp เหมือน built-in เข้าไปในห้องครับ ramp อันนี้
อ่าฮะ อ๋อ I see อ่าฮะ
อะไรประมาณนี้
อันนี้เป็นห้องนอน
ใช่อันนี้เป็นห้องนอน
ไม่ได้ว่าเล่นอย่างเดียวนะ แล้วก็นอนได้ด้วย
นอนได้ด้วย
เดี๋ยวก่อนตอนนี้มีบุคคลอยู่ข้างในนะคะ
ขึ้นไปเล่นตรงนู้นด้วยก็ได้ครับพี่
หมายความว่าเขาอย่างนี้เหรอ
ใช่
มาปึ๊บปึ๊บ
เออ
แล้วเขาก็ไป
ครับ ระวังลื่นนะครับ
ทางนี้ อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่ ใช่พี่
แล้วเขาก็
ถ้าคนเล่นเก่งๆเขาก็จะมี flow แบบว่าสวยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ snap อะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าซันก็ต้องเล่นเป็น
เล่นเป็นครับแต่ก็
แต่เดี๋ยววันนี้โชว์ด้วยได้ป่ะ
ยังไม่เก่งสักเท่าไหร่
แต่พี่ไม่เป็นเลย
<laughs> ได้ครับพี่
เพราะรู้สึกว่ามันแบบมัน control ลำบากอะมันยากอะไรเงี้ยเล่นแต่โรลเลอร์สเกตแต่ว่าห้องข้างล่างเมื่อกี้แอบไปเล่นมันกว้างเลยเอาไปเล่นตรงนั้นมา
ครับ โรลเลอร์สเก็ต อ๋อครับพี่ แต่ถ้าเล่นเก่งๆก็เล่นตรงนี้ได้นะใช่ไหม
อือฮะ สุดนั่งคุยได้นั่งคุยได้ตรงเนี้ยถือว่า surfbokk เนี่ยถือว่าเป็น Airbnb ด้วย
ใช่ตั้งใจให้เป็นคือเริ่มต้นเลยเนี่ยอยากทำ Airbnb
อยู่แล้วคือก่อนที่จะเป็นนี้อ่าฮะ
อยู่แล้วมัน ก่อนที่จะเป็นอันนี้อยากทำมานานแล้วครับเพราะว่าผมมีลูกค้าคนหนึ่งแล้วก็
อืม
ลูกค้าตัดผมอ่ะแล้วก็จะคุยกันเรื่องอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะปกติเนี่ยซันคือช่างผมนะ
ผมเป็นช่างตัดผม
ช่างตัดผม
<laughs> ครับพี่
อ่าฮะ
แล้วก็คุยกับเขาเรื่อง Airbnb ก็เหมือนกับค่อนข้างที่จะไปได้ดีอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็แบบอยากทำเพราะว่าผมชอบซื้อเฟอร์นิเจอร์พวกเนี้ย
อ่าฮะ เดี๋ยวนะที่เห็นมาทั้งหมดเนี่ยก็คือเป็นของเราเอง
ของผมเอง
ซึ่งเป็นของที่เราสะสมเอาไว้
สะสมเอาไว้ใช่ครับ ชอบซื้อของแปลกๆอะไรอย่างเงี้ยเก็บไว้เป็นแบบเฟอร์นิเจอร์
แต่ไม่ได้หมายความว่าเราเป็นคนแปลกใช่ปะ
<laughs> ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่ไม่ไม่อ่ะพื้นที่ตรงนี้เนี่ยประมาณทั้งหมดกี่ตารางคะ
250ตารางเมตรครับ
ถ้าคำนวณแล้ว250ตารางเมตรก็ถือว่ากว้างมากนะ
กว้างมาก
กว้างมากและอันเนี้ยรู้ว่ามัน ตอบโจทย์ สำหรับคนที่ อยากเล่นทั้งวันทั้งคืนแต่แนะนำคือถ้ากลางวันมันก็จะแอบอบอ้าวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าถ้าเราแบบมาค้างที่นี่มาใช้บริการที่นี่เราก็สามารถอยู่ได้ทั้งคืนเลย
private ใช่ ผมเอานิดนึงใช่ครับ ใช่แต่ถ้ารู้หลักที่นี่อะไรอย่างเงี้ยเพราะว่ามัน private
private มากที่นี่คือมาได้กี่คนคะ
ครับ ได้สี่คนครับพี่เพราะว่ามันมีสองเตียง
สิบ อ่าค่ะ
แล้วก็นอนได้สี่คน ก็คือตั้งใจให้เป็นแบบคู่รักหรือว่าเป็นเพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มาเล่นแบบ
อือหือ
อากาศร้อนๆอย่างนี้ก็เล่นแบบใส่ทูพีซน้อยชิ้นอะไรอย่างเงี้ยแบบว่า คือตั้งใจเป็นอย่างนั้น
ทำไมซันไม่บอกพี่ก่อนนะพี่จะได้เตรียมทูพีชมา
<laughs> ถ้าร้อนๆแล้วก็ ลงไปแช่น้ำเย็นอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ขึ้นมาเล่นต่ออะไรอย่างเงี้ย
แช่น้ำเย็นคือ
มันจะมีอ่างอยู่ตรงนี้
อ๋อ
ตรงห้องน้ำที่เป็น open air ตรงนี้นิดนึง
อ่าฮะอ่าฮะค่ะเพราะฉะนั้น ไออันที่เป็นแบบ open air เนี่ยคือมันก็ต้องแบบค่อนข้างสนิทกันมากๆแหละอย่างที่บอกอะไรเงี้ย
ครับตอนแรกตั้งใจอยากให้เป็นแบบนั้น
อันนี้ อ่าฮะ แต่ตรงเนี้ยมันก็เป็นในส่วนของที่เล่นแล้วก็ต้องบอกเลยว่านอกจากที่จะมาเล่นแล้วอ่ะรุ่นว่าแบบมันมีที่ที่ถ่ายรูปได้เยอะมากๆตอนเย็นๆนี่คือแสงเข้าทางเนี้ยมันสวยมากเลยนะแต่ว่าเราอาจจะต้องทนร้อนนิดนึงแต่ว่ามันได้รูปที่สวยแน่นอนอย่างเงี้ยค่ะ
อือหือ ครับ
พาไปดูห้องนอนได้ไหมคะ
ได้ครับ
อยากไปดูอยากไปดูพาไปดูหน่อยไป อ๋อห้องนอนก็จะมีแอร์นะคะ
ใช่ก็จะมี
ที่
ทั้ง250ตารางเมตรเนี่ยจะมีแอร์แค่ห้องนอน
เห็นตรงเนี้ยคือพี่รู้สึกว่ามันเป็นเหมือนแบบมันคือช่างผม
<laughs> ช่างตัดผมเบาๆ
ช่างตัดผมอะไรอย่างเงี้ยคือแบบเป็นสัญลักษณ์อะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เกิดปีลิงเหรอคะ
ใช่ครับ ผมชอบ อะไรที่มันแปลกๆนิดนึงก็เลยซื้อโคมไฟที่มันเป็นลิงมา
ไม่ได้เกี่ยวว่าเต็งเกิดปีลิงปีวอกไม่เกี่ยวใช่ไหมพี่เกิดปีวอก
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวครับ <laughs> ชอบชอบแปลก
อันนี้ก็ สมมติว่าดีไซน์ทั้งหมดอย่างเงี้ยเราดีไซน์เองเหรอ
ๆใช่ครับคิดเองหมดเลย
คิดเองทั้งหมด นี่ไงที่บอกว่าบันไดขึ้นไปแล้วก็จะเป็นที่สามารถ
เป็นแรม
ไปเล่นได้เลยเป็นแรม อันนี้เล่นได้จริงๆป่ะ
อันนี้เล่นได้จริงๆครับแต่ต้องเสียบปลั๊กก่อน มันเป็นเกม
จริงจ้ะ
<laughs>
แพ็กแมน
ก็จะเป็นเกมรุ่นเก่าครับเกมโบราณอะไรอย่างนี้
โอ้ยแต่น่ารักมากเลยอะ
เตียงก็เป็นเตียงเก่านะพี่ คือ
โอ้
ผมได้มา8 ปีแล้วครับเป็นได้มาจากร้านขายของแบบ antique อะไรพวกเนี้ยครับ
อ่าฮะค่ะ
แต่ผมเอาไปหุ้มใหม่ เอาไปหุ้ม fur
แล้วอย่างที่มีอันเนี้ย
ก็ติดมาเดิมๆอย่างนี้เลยครับ
มีเป็น ก็คือถ้าสมัยก่อนก็เรียกสเตอริโอ
สเตอริโอ FM อะไรพวกเนี้ยครับมันจะเหมือนรถ
จะใช้ได้ไหมคะ
เออมันเป็นของเมืองนอกอะครับพี่มันก็เลย
มันก็จูนสำหรับของเมืองไทยไม่ได้
ครับ
ขอไปดูห้องน้ำที่บอกว่ามีอ่างแล้วก็เป็นแบบ open นิดนึง
ใช่
โซนนี้ที่บอกว่าเป็นอ่างนะคะ นี่งานนั้นก็มีลิงสีดำในห้องมีลิงสีขาว
ครับ มัน <laughs> อุ้ยระวังพี่
รอเองให้ได้
ใช้ได้จริงครับ ก็คือ
ทุกอย่างใช้ได้จริงอ่ะ
ใช้ได้จริงหมด
น่ารักจังเลยอ่ะ
แบบมากับเพื่อนหรือว่ามากับแฟนแล้วก็อยากจะแบบ ทำอะไรที่ไม่เคยทำอะไรอย่างเงี้ย
อะไรเหรอคะที่ไม่เคยทำ
ใช้ห้องน้ำแบบเปิดโล่งเปิดกว้างอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ก็อีกมุมหนึ่งเดี๋ยวพาไปอีกมุมหนึ่งสุดท้ายซึ่งเพื่อนเราอยู่ ไปแบบแกล้งเพื่อนกันดีกว่า ใช่แล้ว
โอ้โห
นี่มาหาเพื่อนแต่ได้รูปเยอะสุดนะ แต่ว่านี่เบนเล่น surf skate เบนเล่น surf เล่นนิดนึงนะ
ครับ
ไม่เก่งค่ะเดี๋ยวจะให้ซันลองเล่นให้ดูอ่ะ
อืมกลัวล้มโชว์มากเลย
ไม่เป็นไรพี่ล้มกันบ่อยมากแบบล้มบ่อยเพราะว่ามันถือว่าเป็น
อ๋อเหรอ ต้องล้มนะพี่นะ
ใช่ เดี๋ยวไปรอดูซันเล่นกันค่ะ โอเค
ได้ เวลาเล่นมันก็จะเหมือนเล่น
ว้าว
อะไรแบบนี้ครับพี่ แล้วอะไรแถวๆนี้เซ็ต
ไม่ใช่ ให้เป็นเล่นต่อ
คนต่อไป เป็น
เนี่ยได้
พื้นเลยครับ
เป็นเล่นได้เลยนะ ต้องบอกว่ากีฬานี้เป็นกีฬาที่สมมติถ้าอาจจะไม่ยากสำหรับคนที่เป็นแล้วก็เก่งแล้วอะไรเงี้ยแต่สำหรับแบบนุ่นแล้วก็อีกหลาย ๆ คนที่แบบ เห็นกีฬานี้แล้วมันยากมากๆเลยอ่ะข้อควรระมัดระวังอะไรเงี้ยมีต้องมียังไงบ้าง
ถ้าเพิ่งขึ้น ramp เนี่ยต้องมี safety ทุกจุด
อ่าฮะ
ทุกจุดเลยเพราะว่า ค่อนข้างอันตรายเลยครับ
มีถุงมือมี
สนับศอกสนับเข่า
สนับศอกสนับเข่าแล้วก็ต้องมี
หมวกกันน็อก
หมวกกันน็อกด้วย
ควรจะมีแล้วก็ควรมีรองเท้าด้วย
เหมือนก็คือใส่รองเท้าผ้าใบ
อะไรอย่างนั้นครับ
ไม่ควรเท้าเปล่าแบบที่เล่น
ใช่เพราะล่าสุดใส่ทุกอย่างเลยลูกค้าแต่ไม่ใส่รองเท้า
ถูกไหมคะ อ่าฮะ
กระดูกหักเลยครับ <laughs> อันตราย
เพื่อนส่งมาเขาไม่ได้จะขายหรอก นี่เราก็มีสองสี ก็ทำแบบน่ารักน่ารักผู้หญิง
อ๋อน่ารักผู้หญิงผู้หญิง
ทำสีดำแล้วก็สีชมพูอะไรอย่างเงี้ยเราต้องใส่
ควรจะต้องใส่ครับ อันนี้ พี่นุ่นทำเองเลยเหรอ
อ่ะเดี๋ยวใส่เดี๋ยวใส่
เหมือนเมืองนอกเลยเนาะ <laughs> ของต่างประเทศเลย
แต่แรกๆก็ต้องใส่ใช่ปะ ของซันเนอะ
ควรจะใส่ครับ
เสร็จเล่นมากี่ปีแล้ว
เออ ก็ตั้งแต่ surf skate เข้ามาเมืองไทยอะครับ
โอ้
ก็เห็นแล้วก็ ค่อยๆเริ่มซื้อเริ่มเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่เจ็บปะถ้าล้มอ่ะ
ถ้าล้มแรงๆอ่ะ
เจ็บ
เริ่มต้นควรฝึกกับพื้นเรียบก่อน
อ่าฮะ
พื้นเรียบ
ปั๊บพี่ลอง
แล้วก็ถ้าอยากจะขึ้น ramp ก็ขึ้นเบาๆนิดนึงแล้วก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
แต่อันเนี้ยถ้าสมมติว่าคนที่เล่นโรลเลอร์สเก็ตเก่งๆก็สามารถไปแบบนี้ได้
ไปได้ครับ
อ่ะวันนี้นะคะเรามาแค่นี้แหละแล้วเราก็จะมาถ่ายรูป
อย่าเพิ่งไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ไหนๆพี่เขาอยู่แล้วพี่ซันอยู่เราต้องสอนทัวร์นิดนึงไป
สอน surf skate เหรออ๋อได้ครับเบาๆเล่นเหมือน
สอนใช่
longboard เลยครับ
แต่มันโคลงเคลงกว่า
โครงเคงกว่าใช่
พี่ควรเล่นอันไหนคะ อันไหนง่ายสุด
อันนี้ก็ได้พี่
เริ่มต้น
เริ่มต้นยังไงคะพี่ซัน
ก็น่าจะเหมือน longboard อาจจะต้องเหยียบตรงแถวๆน็อต
แถวๆคือตรงนี้
อาจจะตรง น็อตตัวที่สองครับพี่
แล้วตัวที่สอง
<laughs> แล้วก็ ฝึกทรงตัวก่อนพี่ก็
ยัง ไม่ขึ้นไม่ขึ้นเอาน้ำหนักไว้เท้าหน้า
น้ำหนักไปเท้าหน้า
ไป
เออ
อ่ะ
มา
อ๋อ
อ๋อคนอะไรขึ้นแล้วเล่นได้เลย
คราวนี้แถวนี้ก่อนแถว
ประมาณนี้
ประมาณนี้ใช่พี่
อ่ะเดี๋ยวค่อยปล่อย
อุ้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นี่ถือว่าเป็นไงคะครู ถือว่าครั้งแรกได้ขนาดนี้นะ
เราถือว่าทรงตัวได้ ตรงนี้อาจจะแคบไปนิดนึงเนาะเพราะว่า
ต้องไปตรงนั้น
มันยังไม่มี ยังแบบบิดตัวไม่ได้อะไรไม่ได้อะไรเงี้ย
ไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่เหรอโอเค
คือมันต้องมีแบบเหมือนที่ค่อนข้างกว้างเวลาฝึก
กว้างกว่านี้ใช่ครับ
จะลองนะ
อุ้ย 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 เรียบร้อย
อันนี้คือจะให้ดูว่าควรจะใส่ดีหรือเปล่า
มัน
สนับเขาดีปะ
เราใส่ทุกอย่างแต่เราล้มตรงไหน เราล้มตรงนี้
ไม่เป็นไรพี่
เจ็บปะเนี่ย
ไม่เจ็บไม่เจ็บไม่เจ็บ
โอเค
ไม่แต่เมื่อกี้
พอดีกว่าวันนี้
มาถึงฝั่งแล้วไม่ใช่หรอคือมัน
มันไง
แค่ลงไม่ใช่หรอหรือว่ายังไง
ก็คือตอนลงนี่แหละที่เราแบบเหมือนจะก้าวลงอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อน้ำหนักมันไม่ balance
วันนี้เราก็
กลับบ้านได้ไม่บัว
สวัสดีค่ะ
ปิดอย่างสวยงาม
จบแบบเจ็บๆ
ค่ะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่อยากแนะนำให้ทุกๆคนได้ลองมาสำหรับแบบคอสเก็ตหรือถ้าไม่ surf skate ก็มาถ่ายรูปก็ได้
ถ่ายรูป
หรือว่าเราจะมาเปลี่ยนที่นอนเปลี่ยนบรรยากาศนะคะเรามี่อ่าง
ใช
ข้างนอก ที่นี่อยู่ที่ไหนนะคะอุดม
ครับ อุดมสุขซอย7ครับสุขุมวิท 103
ซอย 7ก็ไม่ได้ไกลนะ
ไม่ไกล
ไม่ไกลด้วยนะคะก็ อยู่ได้ทั้งคืนเลยเพราะว่าเป็น Airbnb
ทั้งคืนแล้วก็ ตรงถนนก็จะมีสตรีทฟู้ดอร่อยอร่อยเต็มเลย
โอ้เพราะฉะนั้นเนี่ยอยู่ได้ทั้งคืนนะคะก็อย่าลืมนะคะมาที่นี่ติดต่อได้ที่ไหนนะคะ
ก็ ตอนนี้ก็ใน IG
อือหือ
surfbokk
อือหือแล้วก็มีอยู่ใน Airbnb
ก็จะมี ใช่ใน Airbnb ครับ surfbokk
ก็ขอให้แบบว่ากิจการรุ่งเรือง
เนาะ
เฮ้ยขอบคุณ
แล้วเรา
ขอให้
ครับ
จะมาอีกได้ปะ
ลูกค้าได้เล่นทุกวัน
เออขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณได้สิพี่ได้เลย
เรามาอีกได้ปะแถวว่ามาเราก็คงได้
มาถ่ายรูปตรงนี้เนาะ
พี่มานอนมาอะไรเลยก็ได้ครับมาลองนอนดู
ขอบคุณมากๆนะคะที่ให้มาเยี่ยมเยี่ยมเยียนเยียนที่นี่นะคะก็เดี๋ยวถ้าวันหนึ่งเราเล่นเก่งเราคงจะได้มาเล่นที่นี่กันบ้างจริงๆเลยอะค่ะ
ยินดีครับพี่
ตอนนี้ก็ขอตัวไปถ่ายรูปกันก่อนแล้วกันนะคะแขกก็ฝากติดตามนะคะ worraworldwide นะคะวันนี้อยู่ในกรุงเทพค่ะอุดมสุขซอย7ค่ะ
ครับ
ไม่เข้าใจ
Yes.
เออ
เรา
<laughs>
ที่
As I was waiting in the car for you to call, something caught my eye. I saw them burning in the sky, then flicker out and fade into the night. If the stars were to fall.